แล้วมันดัดแปลงไหมฮะ
บ่ได้ดัดแล้วมันห่างเขาบอกแล้วว่าดัดแปลงผิดกฎหมาย
แล้วมันดัดแปลงไหมฮะ
บ่ได้ดัดแล้วมันห่าง มันห่างมันห่างมัน
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้กลับมาพบกันกับคุณครูแอนในวิชาภาษาไทยเหมือนเดิมนะคะ เด็กๆจะได้เรียนรู้เรื่องของ ข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็นค่ะ วันนี้เด็กๆจะได้เรียนเรื่องนี้กันนะเอาไปเรียน พร้อมๆกันเลย เรามาดูข้อเท็จจริงกันก่อน ข้อเท็จจริงคืออะไร ข้อเท็จจริงก็คือ ข้อความ ที่ เป็นตามความเป็นจริง เป็นข้อความอาจจะเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์เรื่องราวนะคะ แต่ต้องเป็นเรื่องจริง นะ มาดูตัวอย่างกันนะคะ เดือนกรกฎาคมมี สามสิบเอ็ด วันนะ อันนี้เป็นเรื่องจริง เป็นข้อเท็จจริง เห็นไหม บทอาขยานเรื่องวิชาหมื่นสินค้า แต่งเป็นกาบยานี สิบเอ็ด อ้าว อันนี้ก็เป็นเรื่องจริงเหมือนกัน นายกประยุทธ์จันทร์โอชาไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง จริงไหม จริง เพราะว่ามาจากรัฐประหาร เชื้อโควิด สิบเก้า ทำลายปอด จริงไหมคะ จริงจัดว่าเป็นข้อเท็จจริงลูก อ้าว ต่อไปเราไปดูข้อคิดเห็นกันบ้างค่ะ ข้อคิดเห็นคืออะไร ข้อคิดเห็นก็คือข้อความที่แสดงความรู้สึก แสดงความคาดคะเน แสดงทัศนะของผู้ที่พูดนะคะ แล้วก็แสดงความคิดเห็นส่วนตัว สรุปได้ว่าคำว่าข้อคิดเห็น จะไม่ใช่ข้อจริง ไม่ใช่เรื่องจริงนะ เป็นความรู้สึกเท่านั้น เราไปดูตัวอย่างกันค่ะ วันนี้อากาศร้อนจัง คำว่าร้อนเห็นไหม เป็นคำกริยาที่แสดงให้เห็นถึง ความรู้สึก เด็กๆควรดื่มนมทุกวัน ดูคำว่าควรค่ะ วันนี้อากาศร้อนฝนต้องตกแน่นอนคำว่าต้อง เห็นไหม คำที่สื่อให้เห็นถึงความคิดเห็นค่ะ อยากไปเที่ยวทะเลอ่ะดูคำว่าอยากเป็นความรู้สึกจำไว้นะคะ ว่า ข้อที่เป็นข้อคิดเห็นก็คือความรู้สึกนั่นเอง เรามาดูตารางค่ะ คุณครูแบ่งตารางไว้สองฝั่ง ฝั่งซ้ายเป็นลักษณะของข้อเท็จจริง ฝั่งขวาเป็นลักษณะของข้อคิดเห็น สรุปค่ะ ข้อเท็จจริงมีความเป็นไปได้ สมจริง มีหลักฐานให้เราดูเชื่อถือได้ แล้วก็มีความสมเหตุสมผลน่าเชื่อถือ ส่วนข้อคิดเห็นนั้นเป็นข้อความที่เราแสดงความรู้สึก คาดคะเน เปรียบเทียบ อุปมาอุปไมย เสนอแนะ อ่ะ ข้อเสนอแนะก็เป็นข้อคิดเห็นเหมือนกัน สรุปได้ว่า เรื่องของข้อเท็จจริงคือความจริงลูก ส่วนข้อคิดเห็นคือความรู้สึก โอเคนะคะ วันนี้นะคะเราได้เรียนรู้เรื่องของ การสังเกตนะคะ ข้อความหรือประโยค ข้อใดนะที่เป็นข้อเท็จจริง ข้อใดนะที่เป็นเพียงความคิดเห็น เด็กๆสามารถเอาไปพิจารณาดูคำโฆษณา ดูข่าว แล้วก็ตัดสินใจน่าเชื่อถือหรือไม่ดูได้เลย เด็กๆไปดูตัวอย่างประโยคที่คุณครูนำมาให้เด็กๆดูค่ะ หนึ่ง ผมนั่งทำอุปกรณ์ไม่ได้นอนเลยครับจ่า คำนี้ เป็น ข้อเท็จจริงหรือข้อคิดเห็น อ่า คำนี้เป็นข้อเท็จจริงค่ะ คำนี้เป็นข้อเท็จจริงค่ะ นะ เพราะเขาบอกว่าอะไร เขากำลังนั่งทำอุปกรณ์อยู่ ไม่ได้นอนเลย เห็นไหม นะคะ ต่อไป ทำอุปกรณ์นะมันไม่ง่าย ถ้าจ่าไม่อยากทำ ผมไม่ทำก็ได้ ประโยคนี้จัดเป็น ข้อเท็จจริงหรือข้อคิดเห็น อ่า ข้อนี้จัดเป็น ข้อคิดเห็นเพราะอะไร เพราะคำว่ามันไม่ง่ายเห็นไหม ประโยคนี้มีคำว่ามันไม่ง่าย หรือไม่อยากให้ทำไม่ทำก็ได้ เนี่ย เป็นคำพูดที่แสดงออกถึงความคิดเห็นนะคะ ข้อเสนอแนะ เอาละ ไปดูตัวอย่างประโยคถัดไปลูก แฟนคุณคอพับ แล้วตอนนี้หลับไม่รู้เรื่องเลย เป็นยังไง คอพับแล้วหลับไม่รู้เรื่อง เขา เป็นข้อเท็จจริง ข้อนี้จัดเป็นข้อเท็จจริง เพราะเป็นเรื่องจริงว่าเฮ้ยแฟนคุณน่ะหลับไม่รู้เรื่องแล้วนะเนี่ยตอนนี้ นะคะ ประโยคที่สี่ การสั่งซื้อ Special AirDrop จากหน้าล็อบบี้ตัวเกม จะต้องเปิดกล่องก่อน จึงจะได้รับไอเทมแล้วก็เพชร เอ๊ะ อันนี้จัดว่าเป็นข้อเท็จจริงหรือข้อคิดเห็น ติ๊กตอก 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 อ่า เก่งมากนักเรียน ข้อนี้จัดเป็นข้อเท็จจริงค่ะ เพราะอะไร เพราะ ตัวเกมบอกว่าต้องเปิดกล่องก่อนใช่ไหม ถึงจะได้รับไอเทมและเพชรเก่งมากๆเลย
เอาละ
เรามาสรุปกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ข้อเท็จจริงจะมีความเป็นไปได้สมจริงแล้วก็น่าเชื่อถือ มีความสมเหตุสมผล ส่วนข้อคิดเห็นนั้นเป็นข้อความที่แสดงความรู้สึก คาดคะเน เปรียบเทียบอุปมาอุปไมย เสนอแนะหรือเป็นความคิดเห็นของผู้ที่เขาพูดเองนะคะ อันนี้วันนี้นะคะ คุณครูก็ได้ อธิบายนะคะ เด็กๆก็ได้เรียนเรื่องของข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็นเรียบร้อยเนาะ เป็นยังไงกันบ้าง ยากไหม ไม่ยากเนาะนะคะ เด็กๆหลายคนน่าจะตอบได้และตอบถูกตัวอย่างประโยคที่คุณครูนำมาให้ ส่วนใบงานเหมือนเดิมนะคะ ก็นะมารับวันพุธ นะคะ มารับวันพุธเด็กๆก็เอากลับไปทำเป็นการบ้านเนาะ อืม และก็เหมือนเดิมนะคะ ก่อนที่จะจบคลิปนี้นะคะ ฝากไว้ออกไปข้างนอก มันสวมแมสตลอดนะคะ แล้วก็ล้างมือด้วยน้ำสบู่ ไม่มีน้ำสบู่ใช้เจลแอลกอฮอล์หรือสเปรย์แอลกอฮอล์ ฉีดบริเวณมือบริเวณที่เราจับของสาธารณะต่างๆ อยู่สม่ำเสมอนะลูกนะนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วย ช่วยเหลือคุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้านบ้าง แล้วก็กลับไปทบทวนอ่านตำรับตำราเรียนอย่างน้อยวันละ สามสิบ นาที นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
ว้ายเขาบอกแล้วว่าดัดแปลงผิดกฎหมาย
แล้วมันดัดแปลงไหมล่ะ
บ่ได้ดัดแล้วมันห่างเนาะเขาบอกแล้วว่าดัดแปลงผิดกฎหมาย
แล้วมัน